พื่อนด้วย
สักกลิน
นอนก็นอนไม่หลับ
สักกลินช่วยด้วยเพื่อน
เฮ้ย
กันแรงวิ่งตามมาแล้วครับ
เฮ้ยไอ้ทารา
ดูจังหวะนี้
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
มาเขาให้
เฮ้ย
แล้วก็บอกว่าไม่ชอบเจ๊ แล้วหยุดทำไมอ่ะ ลา รักเจ๊ไหม ฮะ
ก็
รักเจ๊ไหม
เริ่มรัก
บอกมาเถอะนะเดี๋ยวเจ๊ให้ตังค์กินขนม
อุ้ย เจ๊อย่าตีตูด โอ้ยอุ้ยตัวนี้ซาดิสด้วย
เนี่ย
ฮะ
เหนื่อยแล้วเนี่ยวิ่งมาเหนื่อยแล้วเนี่ยขอชื่นใจสักทีได้ไหมอะนารา
จะทำอะไรครับเจ๊
ก็คือว่าเราสองคนนะมาจูจุ๊บกันสักทีหนึ่งเอาแบบว่าลิ้นพันกัน38ตลบเอาม้วนตั้งแต่ลำไส้ใหญ่
โอ้โห
ถึงลำไส้เล็ก มาถึงลูกกระเดือก
โอ้โห
เอาออกมาให้ดังบัว
บอย
ได้ไหมอ่ะ
เจ๊นี่ ยอดคนจริงๆเลยครับ
เจ๊ชอบอ่ะ
เจ๊
ได้ไหมอ่ะ
ได้ครับเจ๊จัดการเลยครับ
จริงเนาะเดี๋ยวเจ๊จะนับนะ1
ครับ
2 3ขอจุ๊บที
ครับ เฮ้ยหยุด
นี่
โอ้โห มึงนี่พิสดารคนมากไปแล้วนะ มึงจะเอาลำไส้ใหญ่ออกมาเลยเหรอฮะจะแรงมาตบมึง อ้าวนี่อีกตัวหนึ่งก็ไม่ห้ามอะไรกันเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเรื่องอะไรกันวิ่งหนีกันมาแบบนี้ฮะใครจะบอกได้เดี๋ยว แปลกกันหมดวะฮะ มีเรื่องอะไร
คือว่า
ฮะ เดี๋ยว อ้าวเฮ้ย เฮ้ย ไอ้สายัน อะไรกันวะเนี่ย
เธอ ทำไมล่ะจะไปสิงเสาบ้านเขาไงมึงอะ
เฮ้ยมึงอะไรกันวะแล้วโอ้ย ไอ้ยอดรัก ทำไมอยู่ในสภาพแบบนี้ ฮะ
คือ
เดี๋ยวก่อนเลยหยุดกันก่อนเลย นี่มันกลางค่ำกลางคืนเนี่ยฟ้าจะสางแล้วไม่หลับไม่นอนวิ่งไล่กันมา
สักกลิน
เรื่องอะไรใครจะบอกได้เรื่องอะไรฮะเป็นไร
ว่า น้องสาวเพื่อนอะ
พี่ฟังฉันนะ
เป็นไรฮะ
โรงแรมนั่นแหละ
ฉันจะเล่าเลย
เดี๋ยว
คือแบบว่า ทาราใช่ไหม
อะไร
ไม่ทันเลย
ฉันน่ะอยู่ในห้องสมุนแล้วทารา
เป็นไร
ไม่
ไอ้ทารา ไอ้ทารานี่นะ
ใช่
มันทำนี่นะ
แล้วเราก็แบบว่าพอเห็นฉัน
เห็น ไอ้โอ้โหไอ้ทารา มันทำงี้เหรอโอ้โห
ไม่ตบไหมน้อง
กระทืบซ้ำเลย มันไม่รู้เรื่องเลยอะ
ก็ทาราจะปลุกปั้มฉันบอกว่าฉันเซ็กซี่
ฮะ
ใช่
เซ็กซี่กี่โมงเนี่ย
โอ้โหไอ้ทารา
ก็เป็นคนพูดเองอะ
มึง มันปั๊บ
บอกว่าฉันน่ะอึ๋ม
โอ้โห
คนฉันก็เซ็กซี่
ไอ้ทาราไปใส่แว่นตาเดี๋ยวนี้เลยนะมึงอะ นี่ขึ้นหาน้องเหรอ
มึงรู้ไหม
อะไร
น้องมึงรูปร่างเหมือนยายแมนมาก
แม้ไหน
แถวบ้านจะถ่ายรูปไหม
ไอ้ทารา ยังไงกัน
ฉันไม่ยอม
เดี๋ยวเพื่อนอย่าไปฟังอย่าฟังความข้างเดียวให้ฉันธนาเนี่ยพูดบ้าง
ฮะ อ้าวพูดมา
เพื่อนให้ฉันไปนอนใช่ไหมฉันธนาก็นอนกับยอดรักและก็สายันแต่คนที่มาขึ้นหานั่นคือจันแรมน้องสาวเพื่อนต่างหาก
เออ เฮ้ย โอ้โหโยนความผิดผู้หญิงเชียว
เอาถ้าไม่เชื่อถามพยานได้เลย
พยาใคร
สายันกับยอดรัก เพราะว่านอนอยู่ห้องเดียวกัน
แน่ใจนะ
แน่ใจสิเพื่อน
มั่นใจนะว่าเขามาปล้ำเรา
มั่น
มั่นใจนะ
ใจ
เออรอแป๊บ
ทำไมอย่างนั้นอาจารย์แรม
เฮ้ย
พี่
ยักหน้าหาพ่อเหรอ คุยอะไรกัน
กำลัง ง้อเมียอยู่
เดี๋ยวค่อยง้อเมื่อคืนนอนกับทาราเปล่า
นอน
มึงต้องรู้เหตุการณ์ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบอกกูได้ไหม
พูดไม่ได้
ทำไมพูดไม่ได้ อำเอิมอะไรอ่ะมึงบอกได้มั้ยมันเกิดเรื่องอะไรขึ้น
ไม่กล้าบอก
ไม่กล้า ไม่กล้าก็ไม่ต้องพูดเลยนะมึงรอด้วยนะ ไอ้ยอดนะ
ถามยอดรักดูเพื่อน
มานี่
พี่เขาเป็นอะไรอ่ะ
มัดผมด้วยโอ้โหเก็บ
ผมยาวมาก
มัดนี่ยืดมัด มัดเก็บ
ปล่อยแล้วพออ้าว
อยู่ยัง อ๋อมัดอ๋อเธออย่าง มึงจะมัดเพื่ออะไรอ่ะ
ทำมา
มานี่มานี่
ยอดรัก
โชว์
เป็นพยานนะเพื่อนช่วยบอกหน่อย
เปิดไหลด้วยงาม
เปิดไหลทำไม มึงบ้าปะเนี่ย
นี่มันนวดประคบมา
มานี่ก่อนมาคุยข้างล่างก่อน เมื่อคืนนอนอยู่กับทาราเปล่า อยู่ เหตุการณ์ทั้งหมดมึงรู้ไหมว่าเขาเกิดอะไรขึ้นกันเขาใครวิ่งอะไรกันมาเรื่องอะไร รู้ไหม รู้งั้น เล่าให้ฟังหน่อย
คือเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
เสียงเป็นอะไรก่อน
เสียงเป็นไร
เราอะ
มึงวิ่ง
นอน
นอน
แล้วได้ยินเสียงกุกกักกุกกักกุกกัก
กุกกักกุกกัก
ใช่
เสียงอะไรวะ
เหมือนลูกแตงโมกิ้ง
เลิก ลูกแตงโมกิ้ง
ใช่เราก็เฮ้ยเจอทำไมมันกิ้งเข้าไปในห้องท่านาเลยวะ
เออ
นี่กูก็
มึงไหวไหมเนี่ย
ไหวดิ กูไม่ได้เป็นไรไป
มึงปกติดี
พอดีว่าไปผ่ากล่องเสียงมา
เหรอ
เอาเสียงให้เป็นผู้หญิงที่สุด
ไม่ต้องผ่ามึงเล่าเลยพอกุกกักกุกกักเสียง
เราก็ตกใจตื่น
ตกใจตื่น
ลืมตาไม่เห็นเลย จะเรียกมานั่ง
โอ้ยเอาเสียงเดียว
จันแรงมานั่งปั้มทารามาเลย
เออ ฮะ
ไอ้เพื่อนบอกแล้วจันแรม
จะแล้วปั้มทารา
ใช่
มึงแน่ใจนะ
แน่นอน
เห็นกับตามึงหรือเปล่า
เห็นกับตัวนี่แหละตากูตายแล้ว
ไม่ใช่ลูกตาเนี่ยลูกตา เบะเบะเบะทำไม อ๋องงแงอีกร้องไห้ทำไม โอ้โหฟ้อง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มึงมั่นใจนะ
สวยเสีย สวยสัส
สวย
อ่ะ จันแรมป้าไม่ทาราเมื่อคืนนี้
ธรรมดาไหม
โอ้ย แล้วกูถามมึงอีกทีนึง ใครปั้มมึงมา
ก็ไม่รู้สินะ
เอางั้นมึงนั่งรอนี่ก่อน แต่แล้วนี่มานี่มานี่มานี่เลยเฮ้ย
ไง
พยานหลักฐานเขามีเนี่ยฮะ จริงปะเนี่ย
ฉันรักเขาอ่ะ
เอ้าไปป้องเขาจริงเปล่าโอ้ยนี่ดีฮะ
จริง
เป็นผู้หญิงไปป้องได้ยังไง
ลองตอบไม่ใช่เลยกูตบล้างน้ำเลย
เฮ้ย
ใจเย็นใจเย็น
อุ้ยมึงตกสะอาดด้วย จันแรมอย่างนี้ไม่ได้ทาราขอโทษ เป็นผู้หญิงนะผู้ชาย บอกที่ขอโทษนะที่เข้าใจผิดเลยขอโทษจริงเอางี้ อยู่ไม่ได้แล้วไปเก็บเสื้อผ้าเตรียมตัวเข้าเมืองไปรอหน้าบ้านเลย
ไม่ไหน
ได้เลยเพื่อนถ้างั้นเดี๋ยวเราเดินทางเข้าเมืองกันเลยอย่าไปทำแบบนี้กับใครนะจันแรม
ขอโทษนะ เออไป
ไม่ได้นะถ้าเป็นผู้ชายคนอื่นในป่านนี้เสียหายไปแล้ว
โอ้ยฉันไม่กลัวหรอกเสียหอย
โอ้ยเสียหาย
ไป
ฉันอยากเสีย
อืม
ไป
งั้นเดี๋ยวไปรอหน้าบ้านนะเพื่อนนะพี่ไปแล้ว
เออ ไป โอ้ยอีเนี่ยเขาว่ายน้ำทำไมเนี่ย
สะบัดสปริง
นี่ ไปเลยเข้าบ้านเลย
อีนี่เขาคือใครอ่ะ
ไม่รู้คือใครอย่าทำแบบนี้คนอื่นเขาอีกนะเดี๋ยวพี่กลับมาขอเวลา1 เดือนไป
โอ้ย
ไป ดื้อจริงๆมึงสองตัวอะไรกันเนี่ยมานี่
ได้นะ
ลงมานี่ลงมา
รู้เปล่าอยู่ด้วยกันก็ต้องปองดองกันนะ
โอ้โหมึงอะไรกันเนี่ยฮะ
พี่ก็ตัวแค่เนี้ยพี่มีคนเดียวอ่ะ
เธอ นี่อย่างงอนนักเลยอุทกภัย
ใครวะเนี่ย
เมียชื่อเมียกู
ใครอ่ะ
เฮ้ยมานี่ก่อน มึงสองตัวอะไรกันเนี่ยฮะกระตุ้งกระติ้งมันเกินผู้ชายไปแล้ว
เออ
มึงจะเป็นทหารเปล่า
เป็นดิ
มึงทำตัวงี้กูไม่ให้เอาไปเป็นนะกูไม่เอานะ
เฮ้ยแมนอยู่แล้ว
เฮ้ยมึงแมนอะไรมึงกระตุ้งกระติ้งเหมือนผัวเมียกันเลย
เฮ้ยเป็นเพื่อนกันดิวะ
มึงแน่ใจ
เออ
ผู้ชายเปล่า ผู้ชายอยู่นี่ผู้ชายอะไร
ไปยืนนู่นไปปวดหัวแล้ว
อย่างนี้เขาไม่เป็นไรหรอกเขาเป็นอยู่แล้วมึงเป็นอย่างนี้ไม่ได้นะต้องรับใช้ชาติอยากเป็นทหารเปล่า อยากเป็นทหารครับ
อยากเป็นทหารครับ
อยากเป็นไหม
อย่าเป็นเดี๋ยวฝากเมียเป็นทหารหญิงด้วย
เป็นทหารไหม
เป็นครับ
เออตัวอย่างนี้
ยี่แมนจริง
ถ้าอยากเป็นทหารตามเข้ามาเดี๋ยวพาไปมาดิตามเจ๊มาเดี๋ยวเจ๊พาไปเป็นทหารแล้วดิมาดิแล้วไปเร็วไปเร็วไปเจ๊ค่ะ
ไว้ใจใครได้บ้างไหมไปด้วยกันน่ะ
ไปเร็ว
สกรินธาราและของเพื่อนพายเข้าเมืองหลวงครับย้อนกลับมาทางด้าน
รถทะเบียนบใบไม้สรศรี5955กรุณาเลื่อนรถด้วยครับ